เปิดตัว OxygenOS 16 ของ OnePlus การเปลี่ยนแปลงที่เหนือชั้นในการใช้งานและการเชื่อมต่อ OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหนือชั้นในการใช้งานและการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นการอัปเดตใหญ่ที่สุดของซอฟต์แวร์สำหรับ Smartphone OnePlus ที่มุ่งเน้นใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ให้ดีขึ้นอย่างมาก OxygenOS 16 ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ Android 16 และมีการเพิ่มฟีเจอร์ AI ที่เหนือชั้นทำให้ Smartphone OnePlus มีความสามารถในการปรับปรุงความลื่นไหลของส่วนติดต่อผู้ใช้ UI และเพิ่มการเชื่อมต่อให้ครอบคลุมอุปกรณ์ที่หลากหลายยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการรวม Google Gemini AI เข้ากับฟีเจอร์ Mind Space ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้ Gemini เพื่อค้นหาเนื้อหาภายใน Mind Space หรือวางแผนการเดินทางได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ Mind Space ยังสามารถบันทึกเสียงและสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะได้ด้วยตัวเอง OxygenOS 16 ยังมีฟีเจอร์ AI ที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเช่น AI Writer ซึ่งสามารถช่วยสร้างสรรค์ข้อความตามคำสั่งของผู้ใช้และ AI Recorder ที่สามารถบันทึกการสนทนาและถอดเสียงออกมาเป็นข้อความได้อย่างอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงฟีเจอร์ AI ในแอปพลิเคชัน Gallery ที่สามารถปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายและแก้ไขการแสดงออกทางสีหน้าได้ อย่างแม่นยำ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ OxygenOS 16 มีความลื่นไหลและประสบการณ์ในการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นฟีเจอร์ Parallel Processing ที่เปิดตัวใน OxygenOS 15 ถูกขยายให้ครอบคลุมการทำงานในหลายส่วนของ UI ทำให้ประสบการณ์การใช้งานโดยรวมราบรื่นและตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมนอกจากนี้หน้าจอล็อกก็ได้รับการปรับปรุงให้มีตัวเลือกในการปรับแต่งมากขึ้น รวมทั้งรูปแบบนาฬิกาใหม่และวิดเจ็ตหลากหลายทำให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าจอตามสไตล์และความต้องการของตนเองได้ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการปรับปรุงการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่เหนือชั้น OnePlus ได้มุ่งเน้นในการเชื่อมต่อข้ามอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้ผู้ใช้สามารถแบ่งปันข้อมูลระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเข้าถึงข้อมูลของโทรศัพท์จาก Mac และ PC ได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ OnePlus ยังเพิ่มการรองรับการทำงานร่วมกับ Apple Watch ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือนและข้อมูลจากอุปกรณ์ของ Apple ได้อย่างง่ายดาย OxygenOS 16 ยังมีการปรับปรุงในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ทำให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานและเพิ่มประสบการณ์ในการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มได้อย่างมากมาย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ OxygenOS 16 เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหนือชั้นในการใช้งานและการเชื่อมต่อผู้ใช้สามารถเข้าร่วมโปรแกรม Beta เพื่อทดลองใช้งาน OxygenOS 16 ล่วงหน้าแล้วทำให้สามารถสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ๆ และฟีเจอร์ใหม่ ๆ ของ OxygenOS 16 ก่อนใคร เพื่อนๆ สามารถส่งต่อข่าวดีนี้ไปยังเพื่อนๆ ที่สนใจ Technology และ Smartphone ได้เลยมาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหนือชั้นในการใช้งานและการเชื่อมต่อกัน